อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.อำเภอจะนะจังหวัดสงขลามอบดอกไม้ให้กำลังใจคุณหมอสุภัทรที่ถูกโยกย้ายจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยระหว่างร่วมกิจกรรมให้ความรู้แก่อสม.ค่ะและส่วนหนึ่งได้ร่วมลงชื่อเพื่อแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยต่อคำสั่งโยกย้ายคุณหมอสุภัทร หมอสุภัทรบอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับหนังสือคำสั่งย้ายและเตรียมฟ้องศาลอาญาตามความผิดในมาตรา 157 ต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องเพราะเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
การย้ายแบบนี้มันเป็นการย้ายโดยอำนาจครับ ผู้ตรวจก็ไม่เคยคุยกับผมนะเซ็นย้ายผมไม่เคยคุยกับผมสักคำว่าให้ไปช่วยไปอยู่บ้านย้อยนะหมอบ้านย้อยมันงานมันยุ่งยากมากต้องการหมอไปช่วยไม่ได้คุยกับผมนะครับ เซ็นย้ายดื้อๆอย่างนี้ไม่เป็นธรรม พอไม่เป็นธรรมผมทำไมผมก็ต้องสู้ไปตามระบบใช่ไหมครับ
เครือข่ายสลัมสี่ภาคนี่ครับนำตะเกียงมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อสะท้อนความโปร่งใสในระบบราชการและก็คัดค้านคำสั่งย้าย หมอจุ๊กนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจ ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงครับ เครือข่ายสลัมสี่ภาคเห็นว่าการโยกย้ายครั้งนี้ไม่ใช่วาระปกติแล้วก็ไม่เป็นธรรมเพราะที่ผ่านมานายแพทย์สุภัทรแสดงความเห็นต่อนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องกัญชาเสรีและการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 เชื่อว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ถูกย้ายครับ
เรื่องกัญชาเสรี ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่คุณหมอสุภัทรเองก็ให้ความคิดเห็น ซึ่งก็อาจจะขัดใจผู้กำหนดนโยบายหรือไม่ ในการที่จะเป็นเงื่อนไขในการย้ายครั้งนี้ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย ที่เราคิดว่าการทำงานในกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสุภัทรก็ดี เครือข่ายแพทย์ชนบทก็ดี ประชาชนก็ดีที่เราทำงานร่วมกัน
ตัวแทนเครือข่ายสลัมสี่ภาคยืนยันนะคะว่าจะติดตามท่าทีของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปก่อนกำหนดแนวทางของเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ดำเนินการตามข้อเรียกร้องว่าจะทำอย่างไรกันต่อนะคะขณะที่นายแพทย์ปราโมทเสถียรรัตน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 เป็นตัวแทนรับหนังสือและยืนยันว่าจะนำข้อเรียกร้องนี้เสนอไปยังผู้บริหารตามขั้นตอนค่ะ